ตอนนี้เหลืออีกสามนาทีครับเกมก็จะ อัปเดตไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ดูพอเดี๋ยวตีสามมาเกม Steal a Brainrot ก็อัปเดตต่อครับก็ดูครับหูจะบ้าเยอะมากวันนี้ และตอนนี้เราก็ได้เจ้า Divine มาแล้วหนึ่งตัวนะครับผมก็ดูครับอยากได้ช้างสตรอเบอรี่ โอ จี ว่ะ มีใครมีบ้างครับคุณดูครับ <laughs> มีใครมีบ้างครับอุ้ยเขาว่าโอกาสคูณสิบ Divine กล่องนี้ว่ะคุณดูครับ คูณสิบ Divine มาไม่ช้างไม่มาแล้วก็น่าจะอดนะครับผม <laughs> ได้แมวอุตส่าห์คูณสิบแล้วกูยังโชคไม่ดียังดวงสวยเอาละขอให้กล่องหนึ่งกันแล้วกันนะครับผมโอเค เจ้าตาลาเล่มีแอนิเมชันด้วยเหรอคุณดูครับ อุ้ย เพิ่งสังเกตนะครับผมมีแค่ตัวเดียวด้วยเจ้าเจ้าฉลาม โอ้ ว่าคุณดูครับสงสัยเป็นตัวลูกรักครับผมเลยมีแอนิเมชันตัวอื่นนี่แข็งกักนะครับผมแข็งกึกเลยน้องๆดูดิคุณดูครับเห็นไหม มันมีแอนิเมชันครับถือว่าไม่ธรรมดา มีแค่ตัวเดียวนะ <laughs> มีแค่ตัวเดียวสลับเอ่อ mythic ตัวนี้นะครับผมคุณดูครับกับแค่ Divine แค่นี้ทำไมตัว special ตัวอื่นมันไม่มีเลยวะคุณดูอ่าเขาให้เอาตัวละครมาใส่ในเครื่องฟิลนะครับผมเครื่องนี้ใช่ไหมคุณจะได้ Divine จริงหรือเปล่า Divine เงี้ยเหรอลองดูนะครับผมคุณดูครับ เราสามารถที่จะฟิลได้อันนี้ก็เราคุ้นเคยมาจาก Steal a Brainrot แล้วนะครับผมคุณดูครับอู้ใช้เงินใช้ได้ ไปขออนุญาตฟิลแล้วกันนะครับผมหนึ่งหนึ่งสี่ คิว เอ เลยเดียวต่อรอบนะครับผมโอ้โหกูได้ตัวนี้มา Mutation with Divine มัน Divine ตัวไหนดีมัน Celestial นะเอาล่ะขอทีนึงผมว่า Divine มาแน่ครับ Divine มาแน่ เอาโอเคไหนลองดูนะครับผม คือ ตังไม่มีครับมาใช้เงินเยอะ <laughs> ใช้เงินเยอะมากต้องฟาร์มตังก่อนว่ะคนเดียวผมไม่ได้ทำตัวทำตังเลยเหมือนนะครับตังเลยนะครับผมโอ้โห เซ็งจัด โอ้บอกว่าจะมีตัวใหม่เข้ามานะครับผมคุณดูครับในตู้นานุต่างดาว โอ้ มนุษย์ต่างดาว <laughs> มนุษย์ต่างดาวครับคุณดูครับ My God เอเรียนอุ้ยนี่แค่เอเรียนนะครับผมโอกาส ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก อีกแล้ว แล้วก็เป็น ยู เอฟ โอ นะครับผมคุณดูครับ ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นเอ่อ Lucky Block ยากจังวะ โว้ยอะไรอ่ะ cutscene ว่ะอ๋ออีเวนต์ใหม่นะครับผมและเรียทีจะหายไปไหมผมมายืนดูพร้อมกับตัวลอยอยู่ มนุษย์ต่างดาวเหมือนว่ายานก็จะตกลงมาที่เอ่อ สึนามินะครับผมมีตัว Brainrot ออกมาตัวนี้น่าจะเป็นตัวต่างดาวในตู้เมื่อกี้นี่หว่าคุณดูครับอ่า เป็นตัวใหม่จากเอเรียนั่นเองครับ และเป็นอีเวนต์ใหม่ ยู เอฟ โอ Event Has อ๋อเราต้องไปทำการเก็บ coin เพื่อทำการ spawn black hole นะครับผมแล้วก็ตามหา ยู เอฟ โอ ด้วยโหเป็น coin ใหม่เหรอว่าคุณดูครับ เป็นอีเวนต์ ยู เอฟ โอ มาประมาณสิบนาทีก็น่าใช้ได้นะครับผมก็ดูไม่รู้ว่าของจริงนานหรือเปล่านะ เอาละครับเก็บเหรียญก็เป็นเหรียญใหม่เลยนั่นเองฮะเราสามารถเก็บเหรียญเพื่อทำการ spin ได้และนี่เราเจอกับ ยู เอฟ โอ แล้วนั่นเองครับผมกูตายยังไม่ตายครับยังไม่ตายแต่ยังเข้าก่อนครับมันไม่มี obby parkour ให้เราเข้าแล้วหรอคุณดูครับตอนนี้เมื่อจะเป็นเอ่อ ประตูมิติเน่านะครับผมคุณดูครับของเบเทนนั่นเอง เราต้องเอา brainrot มาใส่นะครับผมมาโอเคโอเคใส่เข้าไปในประตูแล้วใช้ทั้งหมดสามตัวในการใส่นั่นเองครับผมคุณดูไม่น่ายากครับ ใส่สามตัวเอาละเรียบร้อยทีนี้ก็ใส่ตัวหนึ่งนะครับผมคุณดูครับเอาละและต่อมาก็คือตัวนี้ครับ เรียบร้อยครับ เมื่อเราใส่ครบแล้วสามตัวก็ทำการ spawn ออกมานั่นเองครับผมผมไม่รู้ว่าจะมี Divine ภายในหรือเปล่านั่นเองฮะเอาละเฮืบใส่เลย สองจุดเจ็ดเก้า trillion ก็จะ spawn ตัวออกมานั่นเองครับผมเอาโอเค เป็นอีเวนท์ที่เข้าใจง่ายนะครับผมแต่ผมชอบ obby มากกว่าว่ะมันดูมีอะไรทำกว่าเนาะเราจะได้เป็นตัวละครเออมานั่นเองครับผมประมาณนั้นเอาล่ะรอบนี้ลองดูสิ โอ้โหตัวกากได้ทุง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 มามีใครได้อะไรบ้าบ้าบ้างหรือเปล่าได้ทุงทุงทุงมาเนี่ยมันบ้าหรือเปล่าล่ะฮะ มันบ้าหรือเปล่าล่ะคอมแพคได้ทุงทุงทุงมาเนี่ยเอาล่ะขนกลับบ้านแป๊บเผื่อไว้ย่อยนะครับผมและตอนนี้เราได้มาทั้งหมดยี่สิบเหรียญนั่นเองครับผมถือว่าเยอะใช้ได้อ้าวหายไปแล้วจะมาย่อย <laughs> เยอะมาย่อยหายไปแล้วเผื่อโชคดีได้ช่วงไม่ดีแล้วก็อาจต้องเติม เอาละครับพืบ กูได้อะไรมาว่าเนี่ยผมว่าตัวนี้ได้ยากกว่าเดิมเยอะเลยคุณผู้ชมครับโอกาสที่อ่า Divine จะออกก็อู้ ศูนย์จุดหก นะครับผมแย่มากกับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับผมคุณดูครับเพราะว่าตู้เก่ามันได้โอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณดูสำหรับเออ Divine ที่กากสุดนะครับผมมันเลยราคาถูกกว่านะคุณดูแต่ว่าโอกาสได้มันก็ยากมากๆนะครับผมแม้แต่ตรงนี้ก็ตามหรือไม่ก็แบบเติมก็ตามนะครับผมโหเกมมันเริ่มแล้วครับคุณดูครับเกมมันเริ่มจะบ้าแล้วไม่ก็ได้แต่ตัว ตัวง่อยๆมานะครับผมคุณดูครับได้ตัว <laughs> ตัวกากๆว่าคือจะบ้า เอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาต ทำการสุ่มแป๊บ โอ้ตัวนี้อ่าเป็นตัวใหม่ใช่ไหมครับผมตัวใหม่ในตู้เฮ้ยตัวใหม่ในอ่า ไอไอไอกล่อง lucky block ใหม่นะครับผมอู้ลอดออคาริซอนนะครับผมถือว่าใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้นะเอาดูเดี๋ยวขออนุญาตตั้งก่อนละกันนะนี้เรียบร้อยครับ ว้าแต่เดี๋ยวยังไม่ได้นะครับก็ดูอ่าฝนกดครับผมคุณดูครับโอ้สวยนะ เป็นเรื่องนะครับผมเริ่มพัฒนากราฟิกแล้วเหลือแค่อย่างเดียวเลยคุณดูครับแอนิเมชันเนี่ยคุณดูเหลือแค่อย่างเดียวเลยแอนิเมชันตัวละครแค่นั้นเองครับผมคุณดู โอ้ถ้าติดฝนกดอะไรพวกนี้ก็ประมาณนี้ครับผมคุณดูครับ ถือว่าใช้ได้เอาละครับผมเปอร์เซ็นต์ของการได้เจ้า Divine ตัวนี้มันได้ยากมากครับอย่าว่าแต่กล่องแล้วผมถ้าเกิดทำการรอชั่วโมงเพื่อทำการเก็บเหรียญแล้วก็น่าจะยากเหมือนกันอีกอย่างนึงก็คือเติม Robux นะครับผมคุณดูโอกาสมัน ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ คือเหลือน้อยจัดมันน้อยยิ่งกว่ารอบของไอ้ตัวนี้นะครับผมคุณดูครับไอ้รถไถนี่มันยังหาง่ายยิ่งกว่าอีกนะครับผมคุณดูดูไม่ต้องพูดถึงไอ้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนี่ยคุณดูครับไม่มีทางออกได้อย่างแน่นอนและนี่เรามีแค่เจ้าออกาลิต้าแค่ตัวเดียวนะครับผมโคตรเศร้าเลยครับแล้วประเด็นคือเจ้ากล่องเนี่ยอย่างที่บอกครับผมคุณดูประเด็นคือมันต้องเติมออลลี่นะครับผมคุณดูครับก็นับว่าน่าเสียดายมากๆครับผมคุณดูครับหรือไม่เราก็ต้องรอแบบว่าแอดมงแอดมินแจกนะครับผมได้จากไหนวะคุณดูครับจำไม่ได้เหมือนกันเอาละเอาล่ะเราดูกันว่าเราได้อะไรบ้างภายในกล่องนี้นะครับผมก็ดูถ้าเกิดเราได้เราไม่ต้องไปหาซื้อนะครับผมหาไม่ได้แล้วก็ก็ซวยครับ อุ้ยได้เป็นจานดาวเทียมคาปิบาร่ามา มาใหม่ว่ะตัว secret ใครอยากได้บ้างครับและต่อมาครับผมกล่องที่สองนะครับผมซื้อมาสามกล่องพอนะ ไปครับรอบนี้เปิด ฮึบและตัวที่เราได้นั้น อุ้ยแต่ตัวแบบหายากสุดกระเทศนะครับผมก็ดูครับประมาณนี้เอาละครับและกล่องสุดท้ายครับ โอเค คาปิบาร่าติดสถานะเลือดนั่นเองสถานะบัตรนะครับผมคือข้อดวงเสือย เฮ้ยตายเถอะตอนนี้อ่าเราเจอน้องชายมาขายครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เติมแล้วก็น่าจะยาวน่าดูบ้างแล้วเราจะเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมผมคิดว่าหากเติมเอาแล้วก็น่าจะหมดมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแน่นอนครับคุณครับน่าจะหมดกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแน่นอนเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราเอามาก่อนหนึ่งตัวสำหรับเจ้า Divine กันแล้วกัน น้องชายก็เหมือนว่าจะมาแล้วนะครับผม อ่าฮะ มันสุ่มยังไงก็ได้วะคืองงจัดเลยว่ะโอ้ ตัวเป็นอย่างนี้เหรอวะอุ้ยขอบคุณมากครับ ทำเงินได้โคตรเยอะก็ดู โคตรจัดเอาล่ะเหมือนว่าตอนนี้เอ่ออีเวนต์ ยู เอฟ โอ จะมาพอดีนะครับผมขอเก็บเหรียญขอเก็บเหรียญไปสุ่มเพิ่มเพื่อจะโชคดีได้ มาเพื่อโชคดี กูจะได้ไหมกูออกยากเออศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกเนี่ยหรือน้องมาสุ่มได้ยังไงวะกูไม่เข้าใจผมถามน้องว่าเปิดได้จากไหนดวงดีแท้นะครับผมตู้ครับเอาหมีใส่มันคุ้มไหมนี่ก็ดูครับเอา Divine ย่อยหา Divine เหรอไปถึงตู้นี้ใช่ไหม ไอ้บ้าเอ้ยงั้นถ้าเกิดใครมีเจ้า Divine เอ่อ รถไถก็ทักมาขายผมได้แล้วกันนะครับผมดูครับกูต้องการรับกูอยากลองย่อยดูอ่าเจ้า Divine ที่เอ่อเจ้านั่นพูดถึงนะครับคอมแพคพูดถึงก็น่าจะเป็นอันนี้ไหมเดี๋ยวลองถามก่อนว่าตู้นี้หรือเปล่านะครับผมคุณดูครับถามน้องชายเพื่อความชัวร์ใช่ตู้นี้หรือเปล่าครับน้องใช่ครับเอาโอเค get แล้วครับผมแค่งั้นแล้ววันนี้เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จที่เราได้ในส่วนของเอ่อเจ้านี่มานะครับผมคุณดูครับก็น้องอัพให้เวลตันเลยหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมคุณดูครับทำเงิน ห้า จุดศูนย์แปด คิว เอ็น ต่อวินาทีนะครับผมเป็นเจ้าเอเลี่ยนโคตรเท่ครับเดี๋ยวเราจะต้องหา Divine เพิ่มโดยเฉพาะเจ้า Divine รถไถนะครับผมเพื่อทำการย่อยเองฮะใครมีก็เอามาแลกผมได้นะครับผมดูครับใครดูคลิปนี้อยู่ก็เอามาขายหรือว่าแลก game pass ได้ละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายกูจะบ้า